สวัสดีจ้าเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นแตงหนามที่เก็บมาจากสวนบ้านย่าจ้ะเนาะ เก็บหน่วยที่ว่าเพิ่นบ่แก่หลายอะจ้ะ หน่วยอันดิบๆ เนาะจ้ะเนาะ หน่วยดิบๆ แล้วก็อันถ้าเพิ่นแก่หลายในเพิ่นก็จะเริ่มจะแข็งแล้วจ้ะเพื่อนๆ ก็เลยเอาหน่วยนี้เนาะ น้อยๆ แหน่ หน่วยปานกลางแหน่นี่จ้ะ เนี่ย ปอกเปลือกก็จะใช้เวลาอยู่จ้ะเพื่อนๆ
真ん中、手に真ん中にしてね。
ผู้ใดมีเทคนิคในการปอกกะตามสะดวกเด้อจ้า สุก็จะปอกแบบนี้แหละ นี่จ้ะ หน่วยเพิ่นบ่ใหญ่ดอกนะ ประมาณ 2-3 นิ้วมือเฮานี่จ้ะเพื่อนๆ ถ้าหน่วยที่ว่าเพิ่นใหญ่สมบูรณ์จักหน่อยนี่เนาะ
できなかったら
นี่จ้ะ ปอกเปลือก
見せないから。
ปอกเปลือกแล้วก็จะเอาไปล้างจ้ะเพื่อนๆ ไปล้างแล้วก็จะมาหั่นเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ จ้า นี่จ้ะ หลังจากที่เฮาปอกเปลือกแล้วก็ล้างน้ำจักสองสามน้ำก็ได้จ้ะเพื่อนๆ เพิ่นเป็นผักปลอดสารเนาะ เฮาก็บ่ต้องอันนี้หลายก็ได้จ้ะ เนี่ย เฮาล้างเอาฝุ่นออกอิหยังออกนี่จ้ะ นี่ก็จะเป็นเปลือกของเพิ่นจ้ะเพื่อนๆ เปลือกเพิ่นก็บ่ถิ่มจ้ะ เดี๋ยวสุจะเอาไปตากแดดแล้วก็ไปเฮ็ดปุ๋ยต่อจ้า แล้วนี่ก็จะเป็นใบงาสีแดงจ้ะ เดี๋ยวสุก็จะล้างแล้วก็เอามาหั่น เอามาดองกับไอ้แตงกวาหนามจ้ะเพื่อนๆ เนาะ เก็บมาจากสวนสดๆ เลยจ้า จ้า ส่วนแตงหนามสุก็จะมาหั่น หั่นเคิ่ง แล้วก็ภายในเคิ่งหนึ่งก็หั่นเป็นเคิ่งอีกจ้ะ เนี่ย หั่นเป็นสองส่วน แล้วก็จากสองส่วนมาหั่นเป็นสามส่วนทรงลูกเต๋าเนาะจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ นี่จ้ะ เคิ่งหนึ่งแล้วก็มาหั่นอีกเป็นหนึ่งส่วน สองส่วน แบ่งเป็นสามส่วนนี่จ้ะ นี่เนาะ ความหนาพอประมาณเนาะจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปดอง ถ้าหนาเกินไปเนี่ย จะใช้เวลาในการดองหลายเนาะจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ไปดองก็ประมาณมื้อหนึ่งก็ได้แล้วจ้ะเพื่อนๆ มื้อหนึ่งนี่จ้ะเนาะ นี่จะหั่นเลยแบบนี้เลยจ้า นี่จ้ะ
もうちょっと近いでもいいよ。
นี่หั่นแบบนี้เลยเนาะเพื่อนๆ นี่ ถ้าหน่วยใหญ่เฮาก็หั่นเป็นแปดก็ได้จ้ะ นี่จ้ะเนาะ นี่จ้ะ หน่วยใหญ่จักหน่อยก็หนึ่งส่วน สองส่วน สามส่วน เป็นสี่เป็นแปดก็ได้เนาะ นี่จ้า นี่ก็จะเป็นน้ำปรุงรสที่เพิ่นเฮ็ดปรุงเรียบร้อยแล้วจ้ะ ก็จะมีน้ำส้มแล้วก็โชยุผสมลงไปเรียบร้อยแล้วที่เพิ่นเฮ็ดขายเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ สุก็ได้ไปซื้อสำเร็จมาจ้ะ แล้วก็จะมีเกลือจ้ะเพื่อนๆ มีเกลือ มีพริกหั่นจ้ะ หั่นเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ใบงาสีแดงที่หั่นแล้วเรียบร้อยแล้วจ้า เนี่ย หั่นเป็นทรงแบบนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย นี่เนาะ บ่ใหญ่เกินไป แล้วก็บ่น้อยเกินไปนี่จ้ะ แล้วก็มีชูรสจ้ะ ผงชูรสจ้าเพื่อนๆ เนี่ย นี่แหละเครื่องปรุงเฮาก็มีนี่ แล้วก็แนวใส่ก็จะเป็นขวดโหลจ้า ขวดโหลแล้วที่มีฝาปิดเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า นี่แหละจ้ะ นี่จ้ะ แตงหนามที่เฮาหั่นเรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อนๆ ก็มีจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยจ้า เดี๋ยวเฮาจะมาปรุงแตงหนามด้วยเกลือก่อนจ้า ใส่เกลือประมาณ 2 ช้อน 2 ช้อนชาจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็ผงชูรสชิดไปเลย นี่จ้ะ ตามชอบจ้ะ ตามชอบ รสไผรสมันเด้อจ้ะเด้อ นี่ ประมาณนี้แหละ สองสามซิดนี่แหละจ้ะ แล้วก็เนี่ย เอามือเฮานี่แหละ ไปคลุกเคล้าให้เกลือกับผงชูรสเข้ากันกับแตงกวาก่อนเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ คลุกเคล้าพอประมาณจ้ะ นะ ถ้าว่าชูรสบ่พอก็ใส่อีกก็ได้ เนี่ย แล้วก็เติมพริกลงไปจ้ะ คลุกเคล้าต่อจ้ะเพื่อนๆ คลุกเคล้าให้รสชาติเพิ่นเข้ากันเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ คลุกเคล้าเรียบร้อยแล้ว อ้าว บัดนี้ก็เอาใบงาสีแดง เนี่ย ใบงาสีแดงนี่จ้ะ ก็มีประโยชน์เพิ่มสีสันให้อาหารอย่างอื่นได้จ้ะเพื่อนๆ ออกรสเปรี้ยวๆ จักหน่อยนี่จ้ะเนาะ เห็นบ่ สีอาหารของเฮาก็จะน่ากิน สีผักดองของเฮาก็จะน่ากินขึ้นไปอีกจ้ะ ใช้ประโยชน์ในผักในสวนของเฮาเนี่ย ให้มีประโยชน์แต่ทุกส่วนเลยจ้ะเพื่อนๆ เนาะ นี่จ้ะ นี่แหละเรียบร้อยแล้ว คลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วกะ จ้า หลังจากคลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วเนาะ เอาเกลือ ผงชูรส ผัก ที่ว่าเฮาสิใส่เป็นส่วนผสมนี่จ้ะ เรียบร้อยแล้วก็เอาใส่ในขวดโหลเลยจ้ะเพื่อนๆ เนาะ เอาใส่ในขวดโหลจ้า จ้า นี่จ้ะ พอใส่ในขวดโหลจนตามปริมาณที่เฮาได้เตรียมไว้แล้วเนาะ แตงกวาหนาม แล้วก็บักพริกแหน่ คลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วก็จะมาเติมนี่จ้ะ เป็นน้ำปรุงของ ผักดองจ้ะเพื่อนๆ ใส่ไปเลยจ้ะ นี่เนาะ เพิ่นเอิ้นว่าอาชาสึเกะว่าซั่นเพื่อนๆ นี่จะเป็นที่ว่าเพิ่นได้ปรุงมาจากน้ำส้มสายชูกับไอ้โชยุผสมกันมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ เนี่ย เฮาก็บ่ได้ต้องเฮ็ดอิหยังหลายนี่จ้ะ เรียบร้อยแล้วใส่โหลที่มี ขวดโหลที่มีภาชนะปิด จากนั้นสุก็จะเอาไปข้างนอกจัก 10 นาที แล้วก็จะเอาไปไว้ในตู้เย็นนะจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้า จ้า นี่จ้ะเพื่อนๆ แตงหนามที่เฮาแช่ไว้ในตู้เย็นประมาณคืนหนึ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็จะ เนี่ย เดี๋ยวจะมาเปิดซิมเลยจ้า นี่แหละก็จะเป็นการเอาผักในสวนของเฮาเนี่ยมาแปรรูปเนาะ แปรรูปเฮ็ดเป็น นี่จ้ะ จะเป็นลักษณะแบบเนี้ยจ้ะ มา เดี๋ยวเฮามาตักใส่จานลองเบิ่ง ใส่ถ้วยลองเบิ่งจ้าเพื่อนๆ รสออกหวานๆ จ้ะ หวานๆ เปรี้ยวๆ จักหน่อย ก็จะมีไอ้รสชาติของพริกมาเติมไป ก็จะแซ่บอีกแบบหนึ่งนะจ้ะ เนี่ย ใบงาสีแดง แล้วก็พริก ใบงาสีแดงนี่ก็กินดีมีประโยชน์จ้ะ เนี่ย กินแซ่บๆ เลยจ้ะเพื่อนๆ เลิกงานมาเมื่อยๆ ก็มานั่งกินผักที่เฮาเฮ็ดได้นี่ก็ชื่นใจจ้ะ เนี่ย เพิ่มรสชาติ แล้วก็เพิ่มสีสันด้วยพริกแหน่ ใบงาสีแดงแหน่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ก็จะได้แบบนี้เลย แล้วก็สามารถที่เอาไปกินกับผักสลัดอย่างอื่นก็ได้จ้ะ กินเป็นเครื่องเคียงบ่ แก้คาวก็ได้จ้ะเนาะ ก็จะเป็นนี้แหละ เป็นการเอาผักของเฮานี่จ้ะ มาแปรรูปถนอมไว้กินโดนๆ จ้าเพื่อนๆ นี่เนาะจ้า ก็จะเป็นแบบนี้แหละจ้า นี่ล่ะ จ้า นี่จ้ะกันเนาะ นี่จะเป็นแตงหนามที่ได้จากสวนของเฮา เป็นปีแรกที่ปลูกได้จ้าเพื่อนๆ เป็นปีแรกที่ได้หัดปลูกเพิ่นเนาะ แล้วก็อยู่สวนก็จะมีหน่วยสีเหลืองๆ ที่เอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์ก็หลายหน่วยอยู่จ้า นี่จ้า นี่เนาะ ปอกก็ใช้เวลาอยู่ แต่ว่าก็แซ่บจ้า ถ้าหน่วยดิบๆ ของเพิ่นน่ะจ้ะ หน่วยอ่อนๆ จักหน่อยน่ะก็จะมีรสชาติออกขมนิดๆ เนาะจ้ะเนาะ ทุกหน่วยเพิ่นจะมีรสชาติออกขมนิดๆ จ้ะ นี่จ้า ก็พาเพื่อนๆ มาถนอมผัก แปรรูปผักของเฮาที่มีได้จากสวนนะจ้า นี่จ้า คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะที่รับชมคลิปค่ะ